ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่มู่เฟิงพูดไม่ได้กล่าวล้อเล่น เรื่องที่เขาต้องการให้มู่เฉินเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างค่ายกล ดังนั้น มู่เฉินจึงได้พบอาจารย์หลิงเจิ้นซือผู้หนึ่ง ที่มู่เฟิงเชิญตัวมาในวันถัดมา เขาเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างผอม สวมชุดสีเทาขาวทั้งชุด เขาดูเข้มงวดและใบหน้าไม่มีรอยยิ้มสักริ้ว แม้เขาจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของมู่เฟิง ทว่าแต่ก็ไม่ได้แสดงความเคารพหรือถ่อมตัวมากนักเมื่อเห็นมู่เฟิง เพียงทำตัวตามสบายตามปกติเท่านั้น นี่ก็คืออาจารย์เวินหลิง เขาจะมาสอนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับค่ายกลให้กับเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มู่เฟิงผายมือไปที่ชายวัยกลางคนข้างตัว ส่งยิ้มให้กับมู่เฉิน มู่เฉินคารวะอาจารย์เวินหลิง มู่เฉินประสานมือคำนับคนตรงหน้า เขาไม่ได้อวดตนว่าเป็นคุณชาย และปฏิบัติตัวด้วยมารยาทอย่างเหมาะสม เวินหลิงพยักหน้าเบาๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอันใด เจ้าหนู เจ้าต้องตั้งใจเรียน เพราะอาจารย์เวินหลิงมีชื่อเสียงมากเรื่องความเข้มงวด เขาจะไม่สอนเจ้า ถ้าเจ้าไม่มีความสามารถที่เพียงพอ แม้ว่าเจ้าจะเป็นลูกชายของข้าก็เถอะ เข้าใจหรือไม่ มู่เฟิงเตือน เวินหลิงถือว่าเป็นแขกคนที่เขาเชิญมายังเขตตระกูลมู่ แม้เขาจะเป็นหลิงเจิ้นซือขั้นที่หนึ่ง แต่ในเขตตระกูลมู่ แม้ในเขตตระกูลมู่ก็มีหลิงเจิ้นซือไม่ถึงสิบคนดี ยิ่งกว่านั้น เวินหลิงยังถือว่าแข็งแกร่งที่สุด มู่เฉินพยักหน้า สำนักศึกษาเป่ยหลิงไม่มีวิชาการสอนเกี่ยวกับด้านค่ายกล และไม่มีการเชิญหลิงเจิ้นซือมาเข้าสอนด้วย ส่วนคนธรรมดาก็ไม่มีกำลังทรัพย์เพียงพอในการเชิญหลิงเจิ้นซือมาสอนได้เช่นกัน ดังนั้นจึงทำให้มณฑลเป่ยหลิงค่อนข้างหาหลิงเจิ้นซือได้ยาก บางทีหลังจากที่เขาได้เข้าภาคเบญจภาคี อาจจะได้รับการฝึกฝนเกี่ยวกับการสร้างค่ายกลที่ดีมากขึ้น ทว่าในมณฑลเป่ยหลิงก็คงทำได้เพียงแค่เรียนรู้พื้นฐานเท่านั้น ถัดจากนี้เจ้าก็เรียนรู้ตามอาจารย์วนหลิงเถอะ ข้ามีภารกิจ ขอตัวก่อน มู่เฟิงไม่กลัวเรื่องมู่เฉินสักนิด ด้วยนิสัยของเด็กหนุ่ม คงจะไม่ทำอะไรให้อาจารย์ไม่พอใจ จนออกไปแบบโกรธเคือง ดังนั้นเขาจึงเดินออกไปด้วยความไว้วางใจ เรื่องเกี่ยวกับวิหกโลกันทำให้มู่เฟิงยุ่งมาก เพราะเขาต้องคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของตระกูลหลิวอยู่ตลอดเวลา อาจารย์เวินหลิง เชิญ มู่เฉินส่งยิ้มให้กับเวินหลิงเมื่อเห็นมู่เฟิงเดินออกไปแล้ว เวินหลิงพยักหน้าเขานั่งลงและเงียบอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นใบหน้าที่เคร่งเครียดก็มองไปยังมู่เฉินถามว่า ข้าได้ยินมาจากใต้เท้ามู่ว่าเจ้าสู้กับจี้จงมาอย่างนั้นหรือ เห็นได้ชัดว่ามู่เฉินไม่คิดว่าเวินหลิงจะถามเช่นนี้ เขาอึ้งไปก่อนที่จะพยักหน้าตามช้าๆ อย่างนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าค่ายกลที่จี้จงจัดการเจ้าคือค่ายกลอันใด เวินหลิงถามอีกครั้ง น่าจะใช้สองค่ายกล ค่ายกลแรกเป็นค่ายกลสะกดวิญญาณดักข้าเอาไว้ภายในและใช้ค่ายกลพิรุณโจมตีข้า มู่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบออกไป ทั้งสองค่ายกลเป็นค่ายกลระดับหนึ่งที่ไม่ซับซ้อน ดูเหมือนจี้จงจะเกรงใจท่านมู่เฟิงอยู่บ้างจึงไม่ได้คิดจะสังหารเจ้า เวินหลิงกล่าวต่อ ตามที่ข้าเข้าใจ ค่ายกลที่แข็งแกร่งที่สุดของจี้จงก็คือ ค่ายม่านโลหิตพิรุณซึ่งเทียบได้กับค่ายกลระดับสองทันทีที่เปิดใช้งานกระทั่งพลังหลิงหลุนขั้นปลายก็ทำอะไรไม่ได้ มู่เฉินเกาหัวแกรกๆดูเหมือนเขาจะชนะเพราะโชคช่วยจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เจ้าฝ่าค่ายกลทั้งสองด้วยพลังที่เจ้ามี เวินหลิงจ้องมู่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยใบหน้าไร้อารมณ์แสดงถึงความชื่นชม เช่นนั้น เรามาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องค่ายกลกันก่อน เวินหลิงโบกมือกล่าวว่า ที่เรียกว่าค่ายกล เป็นวิธีพิเศษสำหรับสะท้อนคลื่นหลิง ซึ่งจะกระตุ้นไอหลิงที่อยู่ในฟ้าดิน ที่มีผลในเชิงรุกและเชิงป้องกัน แต่สิ่งนี้ค่อนข้างซับซ้อนและยาก ถ้าเจ้าต้องการจะกระตุ้นการสั่นพ้องแบบนี้ ในพิภพเกตล่าง จะสร้างค่ายกลได้ง่ายกว่า นั่นเป็นเพราะพลังงานที่นั่นไม่เข้มข้นและซับซ้อนเท่าในมหาพันภพ ดังนั้นค่ายกลในมหาพันภพ จะมีระดับก้าวหน้าและซับซ้อนยิ่งกว่าค่ายกลของพิภพเกตล่าง เวินหลิงยื่นมือออกไป มือของเขาเรียวบางเป็นพิเศษต่างจากรูปร่างของเขาโดยสิ้นเชิง มู่เฉินจ้องไปที่ฝ่ามือของอีกฝ่ายก็สังเกตเห็นคลื่นหลิงกำลังควบรวมอย่างรวดเร็วในบริเวณปลายนิ้ว ในที่สุดมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ห้าสายที่สมบูรณ์แบบ สัญลักษณ์นี้มีความซับซ้อน ทว่าก็ส่งผลให้เกิดความผันผวนพิเศษโดยรอบ รวบรวมคลื่นหลิงจากฟ้าดินไหลเวียนกันอย่างเงียบเชียบ นี่คือสัญลักษณ์หลิงหยิง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับการสร้างค่ายกล สัญลักษณ์หลิงยิ่งหรือ มู่เฉินอึ้งไป เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ เหวินหลิงพยักหน้าพลางสะบัดนิ้ว คลื่นหลิงทั้งห้าสายก็พุ่งออกไปจากมือ ราวกับเม็ดฝน รวมตัวเข้ากับผืนทะเลและก็จางหายไป ทว่าเมื่อสัญลักษณ์หลิงยิ่งหายไป มู่เฉินก็รู้สึกได้ถึงแรงลมกระโชกที่ไม่คาดฝันกรูเย้าเข้ามา ทำให้ร่างของเขาโซเซเล็กน้อย มู่เฉินร้องอุทานอย่างประหลาดใจ ดวงตาฉายแววขึงขัง เขาสามารถมองเห็นได้อย่างเรือนลางว่า อากาศเบื้องหน้าผิดแปลกไป ลำแสงที่เห็นยากได้ด้วยตาเปล่าพัวพันกัน ที่จุดกำเนิดของลำแสงเป็นสัญลักษณ์หลิงยิ่งขนาดเล็กทั้งห้าสาย นี่คือค่ายกลอย่างนั้นหรือ เหวินหลิงพยักหน้ากล่าวว่า
นี่เป็นเพียงค่ายกลขนาดจิ๋วเท่านั้น นับยังเป็นระดับหนึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำ การจัดลำดับค่ายกลต้องควบคุมสัญลักษณ์หลิงยิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความผันผวนและคลื่นสะท้อนที่ผิดปกติใดๆ จะทำให้ค่ายกลล้มเหลวได้ เมื่อใดที่ค่ายกลล้มเหลว คลื่นหลิงก็จะเกิดการย้อนกลับไปหาผู้ใช้ กรณีที่ร้ายแรงที่สุดก็เสียชีวิตในทันที นี่เป็นเพราะความล้มเหลวเป็นเหมือนการสูญเสียการควบคุมของค่ายกลตนเอง จะส่งผลให้ร่างผู้ที่ใช้ระเบิดขึ้นทันที โดยทั่วไปแล้ว ยิ่งค่ายกลมีพลังมากเท่าใด ก็จำต้องใช้สัญลักษณ์หลิงยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ในเวลาเดียวกัน ความยากลำบากในการควบคุมก็จะยากขึ้นไปด้วย
เหวินหลิงพูดต่อ
ตัวข้าเป็นหลิงเจิ้นซือขั้นที่หนึ่ง ข้อจำกัดสูงสุดของข้าก็คือ สามารถควบคุมสัญลักษณ์หลิงยิ่งได้ยี่สิบสายต่อครั้ง หากเพิ่มจำนวนมากกว่านี้ ก็อาจจะสูญเสียการควบคุมได้ จากความรู้ของข้า หลิงเจิ้นซือที่สูงกว่าขั้นห้า พวกเขาจะสามารถควบคุมสัญลักษณ์หลิงยิ่งได้นับพันสาย ซึ่งสามารถสังหารจอมยุทธกุมพลังเสินพั่วได้
มู่เฉินเดาะลิ้นเบาๆเมื่อได้ยินเช่นนั้น
สัญลักษณ์หลิงยิ่ง เป็นพื้นฐานของการจัดเตรียมค่ายกล นอกเหนือจากนี้เจ้ายังต้องมีสิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อะไรหรือ
ภาพค่ายกล
เหวินหลิงพูดเสียงเบา
การสร้างค่ายกลนั้นยากมาก เทียบเท่ากับโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ สัญลักษณ์หลิงยิ่ง เป็นเสมือนเสาและเส้นทางการเชื่อมต่อ ส่วนภาพค่ายกล ก็เหมือนกับการออกแบบ หากไม่มีการออกแบบที่สมบูรณ์การก่อสร้างก็จะไม่เกิดขึ้น
มือของเหวินหลิงล้วงเข้าไปในแขนเสื้อ เขาดึงม้วนคัมภีร์สีมรกตออกมา บนม้วนคัมภีร์มีแสงจางบางวาบขึ้น
นี่คือคัมภีร์ค่ายกลระดับหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า ค่ายกลอัศนีศักดิ์สิทธิ์
มู่เฉินรับมาด้วยความอยากรู้ ก่อนจะคลี่ม้วนคัมภีร์ออก แสงสว่างพุ่งเข้าตาโดยทันที เขาสามารถมองเห็นลำแสงที่ทำให้คนเวียนหัวบนภาพค่ายกล ขบวนแสงเหล่านี้ ถักทอซับซ้อน ก่อโครงร่างสายฟ้าฟาด
ภาพค่ายกลถือเป็นสิ่งที่ดึงดูดมากสำหรับหลิงเจิ้นซือ เมื่อใดก็ตามที่มีภาพค่ายกลระดับสูงปรากฏขึ้น ก็จะดึงดูดเหล่าหลิงเจิ้นซือจำนวนมากเข้ามาต่อสู้แย่งชิง ภาพค่ายกลก็เหมือนกับขั้นของหลิงเจิ้นซือ ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ภาพค่ายกลระดับสูงสุดที่ข้าเคยเห็นก็คือ ภาพค่ายกลระดับสี่เท่านั้น
เมื่อเวินหลิงพูดเกี่ยวกับภาพค่ายกลระดับสี่ ใบหน้าที่เข้มงวดของเขา ก็เต็มไปด้วยความอิจฉาและความปรารถนา
และแน่นอนว่าการใช้ภาพค่ายกลยังเร็วเกินไปสำหรับเจ้า
เวินหลิงมองไปทางมู่เฉินพลางส่งม้วนคัมภีร์หยกอีกม้วนไปให้ในขณะที่พูดว่า
ในคัมภีร์ม้วนนี้ มีวิธีบ่มเพาะสัญลักษณ์หลิงยิ่ง ต้องลองดูว่าเจ้าสามารถฝึกฝนได้หรือไม่ นี่เหมือนเป็นการทดสอบสำหรับผู้เริ่มต้น ถ้าเจ้ารู้สึกว่าช้าไม่ทันใจเมื่อบ่มเพาะพลังก็ให้หยุดซะ ซึ่งหมายความว่า เจ้าไม่มีประสาทสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับสัญลักษณ์หลิงยิ่ง กล่าวอีกอย่างก็คือ เจ้าไม่มีพรสวรรค์ในด้านนี้
มู่เฉินพอได้ยินก็รีบรับคัมภีร์หยกมา เขาไม่ได้กล่าวอันใดนอกจากหลับตาแล้วรับเอาวิธีเพาะบ่มพลังสัญลักษณ์หลิงยิ่งจากคัมภีร์หยก มู่เฉินหลับตาลงประมาณสองชั่วโมง จากนั้นก็ลืมตาวางคัมภีร์ในมือลง ดวงตาครุ่นคิดอะไรบางอย่าง การบ่มเพาะพลังสร้างสัญลักษณ์หลิงยิ่ง มีความคล้ายคลึงกับตราประทับเทียบโลกันมาก ทว่าไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกัน สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะการฝึกเป็นหลิงเจิ้นซือนั้น ง่ายดายกว่าการฝึกวิชาตราประทับเทียบโลกัน แต่เนื่องจากจำนวนสัญลักษณ์หลิงยิ่งที่หลิงเจิ้นซือต้องการควบคุมมีมากกว่าตราประทับเทียบโลกันไม่รู้เท่าไหร่ มู่เฉินสามารถสร้างและควบคุมตราประทับเทียบโลกันสองชิ้น แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์หลิงยิ่งยี่สิบหรือสองร้อยเห็นได้ชัดว่าสิ่งใดยากกว่าในการสร้างและการควบคุม มู่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหลับตาอีกครั้ง มือเหยียดออกไป คลื่นหลิงสีดำกระพริบที่ปลายนิ้ว เมื่อเกิดแสงวูบไหวเขาก็พยายามควบรวมเพื่อสร้างสัญลักษณ์หลิงยิ่ง ดวงตาของเหวินหลิงจดจ้องอยู่ที่มู่เฉิน เมื่อเด็กหนุ่มสร้างสัญลักษณ์หลิงยิ่ง หากมู่เฉินล้มเหลวในการทดสอบขั้นแรกนี้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องสอนอีกต่อไป เพราะทำให้ทั้งคู่ต่างเสียเวลา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ